วัสดีนะคะ คลิปนี้ก็พามาชมเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ วันนี้นะคะจะพามาลดโปรนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระไซส์ถุงเบอร์10เบอร์14นะคะ ไซส์ถุงเบอร์14 1 เมตรกว่านะคะ ต้นพันธุ์ไซส์1 เมตรกว่าถุงเบอร์14ตามที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะโปรชุดนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระ ไม่ใช่แคระอินโดนะคะ หมอนทองแคระชุดโปรถุงเบอร์14ต้นละ500บาท วันนี้ เรามีโปรส่งฟรีให้ลูกค้านะคะ2ต้นนะคะ 1,000 บาทส่งฟรีนะคะ2ต้นก็คือ1ชุด 1,000 บาทส่งฟรีนะคะ เป็นชุดนี้เลยที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระหมอนทองแคระนะคะ ชุดนี้เรามีอยู่จำนวนทั้งหมด250ต้นนะคะ มีแค่250ต้นนะคะ ย้ำเลย ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระถุงเบอร์14มีจำนวน250ต้นนะคะ1ชุด2ต้นรวมส่ง 1,000 บาทนะคะ1ชุด2ต้นรวมส่งแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดโปรลดนะคะจำนวน250ต้น ชุดละ2ต้นรวมส่ง 1,000 บาท 1กล่องใส่ได้2ต้นนะคะ2ต้นก็คือ1ชุดต่อ1กล่องนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการนะคะทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระชุดนี้แต่ว่าแบบต้องการหลายต้นนะคะ อย่างเช่นต้องการ10ชุด20ชุดแบบนี้เราส่งให้ฟรีนะคะ การจะส่งนะคะ ถ้า1ชุด2ชุด5ชุดแบบนี้ก็คือ10ต้นเราจะจัดส่งแบบ กล่องเคอรี่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สั่งเป็น10ชุด20ชุดแบบนี้เราก็จะคำนวณค่าส่งนะคะแต่ก็จะส่งฟรีนะคะส่งแบบเหมากรงไปรษณีย์ไปนะคะ ทั้งหมดนะคะมีอยู่250ต้น ชุดที่โปรลดนะคะโปรลด ส่งฟรีนะคะ2ต้น 1,000 บาทนะคะ ชุดนี้ถ้าลูกค้ารับ10ชุดก็ 10,000 บาทนะคะ10ชุดก็ 10,000 บาทไม่ว่าการจะส่งของเราส่งแบบไหนแต่เราจะส่งให้ลูกค้าก็คือฟรีเลยนะคะ ชุดนี้อยู่ที่จำนวนต้นนะคะ2ชุดก็ 2,000 บาทแบบนี้เราก็ฟรีค่าส่งให้ลูกค้า อันนี้เป็น รวมส่งไปเลยในราคานี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ หมอนทองแคระ ลูกจะโตกว่าทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ผลของเขาจะโตกว่า เนื้อของเขาจะเหลืองกว่าทุเรียนแคระอินโดนะคะ ความอร่อยนะคะ มีความหวานมีความมันพอๆกับทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ แจ้งลูกค้าให้เข้าใจกันนิดหนึ่งนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดกับทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระเป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียเหมือนกัน แต่ทั้งสองสายพันธุ์นี้นะคะ คนละสายพันธุ์กันนะคะ ลูกค้าอย่าเข้าใจผิดว่าหมอนทองแคระหรือว่าแคระอินโดเป็นสายพันธุ์เดียวกัน ก็เหมือนกับทุเรียนบ้านเรานะคะ ที่เป็นทุเรียนสายพันธุ์ก้านยาวมูซันคิงยาวลิ้นจี่พวกเนี้ยเป็นทุเรียนของประเทศไทยเหมือนกัน แต่คนละสายพันธุ์กัน อย่างหมอนทองแคระ อินโดแคระมูซันคิงแคระ แล้วก็ แดงอินโดแคระอันนี้ เป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซีย แต่คนละสายพันธุ์กันนะคะ เขาจะมีลักษณะผลแล้วก็เนื้อที่แตกต่างกันนะคะ ความหวาน ความมัน ลักษณะผลนะคะ จะแตกต่างกัน ทุกสายพันธุ์ ทั้ง 4 สายพันธุ์ที่เราแจ้งไปนะคะ ทางร้านเกษตรยุคใหม่ของเรา มีทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียทั้งหมด 4 สายพันธุ์ที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้นะคะ มีทั้งแคระอินโด มีทั้งหมอนทองแคระ มีทั้งมูซันคิงแคระ แล้วก็แดงอินโดแคระนะคะ ตอนนี้มูซันคิงแคระถุงเบอร์ 14 ต้นไม้หมดเรียบร้อยแล้วไม่มีแล้วนะคะ มีแต่ถุงเบอร์ 10 นะคะ ตอนนี้นะคะโปรลดถุงเบอร์ 14 เป็นหมอนทองแคระชุดละ 2 ต้น 1,000 บาทนะคะ ไซส์ 1 เมตรกว่านะคะ จะโตกว่าทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ชุดนี้ หมอนทองแคระโตกว่าทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ชุดนี้ไซส์ 1 เมตรกว่านะคะ เขาจะโตกว่าหมอน แคระอินโดนะคะ หมอนทองแคระเนี่ยไซส์ลักษณะก็จะเป็นแบบที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ 1 เมตรกว่า โคนต้นแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูก ดูลำต้นนะคะ โคนต้น ลำต้นแข็งแรงโตไวมากนะคะ อันนี้ก็คืออย่างที่ดาวแจ้งลูกค้าไปชุดนี้เป็นชุดที่เราสั่งมาจากประเทศอินโด เป็นชุดที่สั่งมาแล้วมารถตู้คอนเทนเนอร์มาตอนนั้น มาประมาณสัก 2 เดือนนะคะ 2 เดือนกว่าๆ ชุดนี้เรา เอามาแบ่งมาเปลี่ยนเป็นถุงเบอร์ 14 นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เราไม่ได้เปลี่ยนถุงเบอร์ 14 ก็ยังอยู่ในไซส์ถุงเบอร์ 10 พอมาเปลี่ยนเป็นถุงเบอร์ 14 ปุ๊บเนี่ย ต้นไม้โตไวมากนะคะ ดูโคนต้นนะคะ ลำต้นแบบโตไวมาก ลำต้นแบบอ้วนบึกเลย แป๊บเดียวเองนะคะ เปลี่ยนถุงไปแค่เดือนกว่าๆนะคะ เราก็ได้ต้นไม้ที่แบบว่าโตสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ คือเขาจะมีความแบบว่าทนทานด้วย ไม้จะอยู่กลางแดดตลอดนะคะ ดู ยอดที่แทงนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ให้ปุ๋ยตอนนี้นะคะ เพราะว่ายอดแก่ก็เอามาโพสต์ก่อน คือ เขาจะทนมากนะคะ แล้วก็พร้อมแตกยอดอยู่ตลอดเวลา แตกยอดสม่ำเสมอไม่ว่าให้ปุ๋ยหรือไม่ให้ปุ๋ยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระ ทุเรียนเป็นแคระอินโดก็เหมือนกันนะคะ เขาจะทนมาก เหมาะสำหรับการปลูก ไม่ว่าจะปลูก ช่วงฤดูไหนปลูกได้เท่านั้นเลยนะคะ ที่สวนดาวก็เอาไปปลูกเอาไว้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ หมอนทองแคระกับแคระอินโดลงไว้ ตอนนี้ก็ประมาณ800ต้นแล้วนะคะ ที่ลงไว้ ตอนนี้ตั้งพุ่มสวยมากเลย เดี๋ยวช่วงวันหยุด เดี๋ยววันหยุดน่าจะสัก2อาทิตย์หน้าเนี่ยดาวจะไปถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระแคระอินโด พอเราเอาไปลงดินปุ๊บ เขาโตไวมากนะคะ โตไวมากกว่าอยู่ในถุงอีก แต่ทุเรียนสายพันธุ์นี้นะคะ ของอินโดอ่ะ ปลูกในเข่งก็ให้ผลผลิตนะคะ ออกลูกโตเหมือนกันกับที่เราปลูกใน บนพื้นดินเลยจริงๆนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์นี้ เขาจะดูแลง่ายแล้วก็ทนนะคะ บ้านเรายังไม่มีผลผลิตนะคะ แต่ผลผลิตอาจจะประเทศอินโดที่เขาได้ นำเข้าไปประเทศต่างๆ ตอนนี้นะคะ ประเทศอินโดนีเซีย มีแผ่นดินไหวนะคะ ทำให้ทุเรียนนะคะ การเกษตรของประเทศอินโดเนี่ยได้เสียหายไปเยอะมาก โดยเฉพาะสวนทุเรียนนะคะ ตอนนี้บ้านเราปลูกเยอะๆเนี่ยผลผลิตจะได้ส่งขายไปที่นู่นนะคะ เพราะว่าทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือสัก 100% เนี่ยเหลือประมาณสักแค่ 20% แล้ว เพราะว่าแผ่นดินไหวแล้วทีเนี้ยเสียหายหมดเลยนะคะ ล้มหมดเลยเสียหายตายหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้นะคะ ทุเรียนแคระอินโดเป็นทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระหรือว่าแคระอินโดหรือว่าแดงอินโดแคระเนี่ยนะคะ ลูกค้าแจ้งเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะคะ ชุดนี้ที่เราเอามาจัดโปรเป็นหมอนทองแคระนะคะ หมอนทองแคระ1ชุด2ต้น รวมส่ง 1,000 บาทนะคะ ชุดนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ต้นไม้พร้อมปลูก ปลูกกลางแดดไม่ต้องกางสแลนเลยนะคะ ชุด ทุเรียนแคระอินโด หมอนทองแคระเนี่ยนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นหมอนทองแคระนะคะ ชุดนี้แคระอินโดของเราก็ยังมีนะคะ ถุงเบอร์14รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณสักเกือบ200ต้นนะคะ แต่หมอนทองแคระเนี่ยตอนนี้ของเราชุดนี้มีอยู่250ต้นเท่านั้นนะคะ ดูโคนต้นอวบนะคะ อวบมากเลย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาสั่งซื้อได้เลย ก่อนต้นไม้หมด ถ้าหมดแล้วก็คือต้องรอยาวเลยทีนี้กลางปีหน้าถึงจะได้อีกนะคะ ต้นพันธุ์ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้มาแน่นอนไหม เพราะว่าแผ่นดินไหวเนี่ยต้นไม้ ตรงที่เราสั่งไปเราก็ไม่รู้ได้ว่าเขาจะส่งมาให้เราได้ไหม ยังมีเหลืออยู่อีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าติดต่อกันตั้งแต่รอบที่ส่งต้นไม้มาแล้วก็ ติดต่อไปแค่ 2-3 ครั้ง จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อหลังจากแผ่นดินไหวเราก็ติดต่อไปนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ตอบกลับมานะคะ ว่าต้นไม้ที่เราสั่งไปเนี่ยได้รับความเสียหายไหมนะคะ เพราะสั่งไปเราก็มัดจำเงินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนครึ่งหนึ่งก็จะได้ต้นไม้มา2ต้น ตอนเอาต้นไม้มาเราก็จะโอนจ่ายให้เขาแล้วต้นไม้ก็จะมาที่เรานะคะ ก็จะได้ประมาณกลางปีหน้านะคะ ต้องมัดจำไว้ก่อนล่วงหน้านานมากนะคะสำหรับทุเรียนของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดทางไลน์เพิ่มเติมได้ หรือว่าดูต้นไม้แล้วถูกใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ต้องการโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดก็โทรเข้ามาเบอร์ตรงหาดาวได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ ต้องการสั่งซื้อก็ add ไลน์นะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าคลิป แจ้งทางไลน์ได้เลย ต้องการกี่ชุดกี่ต้นนะคะ ทางร้านของเรามีบริการจะส่งให้ทุกวันนะคะการจะส่งแบบส่งกล่องเคอรี่แบบเหมากล่องไปรษณีย์นะคะ จะส่งหรือว่าตีรถกระบะรั้วไปส่งนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมทุกคลิป สินค้าทุกอย่างของร้านเกษตรยุคใหม่ เราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ เก็บปลายทางของถึงล่าช้านะคะ เราไม่มีเวลาเช็คยอดด้วย เพราะการจะส่งแต่ละช่องทางเยอะมากทุกวันนะคะ ส่งหลายๆช่องทางเลยนะคะ เราไม่มีเวลาที่จะเช็คยอดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยจำนวน 250 ต้นนะคะที่มีอยู่ตอนนี้ ลูกค้าที่ต้องการก็คือ 1 ชุด 2 ต้น 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ